สวัสดีทักทายครับมายังผู้เล่นเกม World of Airport ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ครับใส่ฟรีไม่มีเติมแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ จะเข้ามาทำภารกิจที่สนามบินครับเลฟซิกสนามบิน LEJ บอกเลยครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเข้ามาปั่นเหรียญแค่สัปดาห์เดียวเอ่อแค่สัปดาห์เดียวเอง <laughs> ยังไวอ่ะส่วนใหญ่สนามบินนี้ครับจะเน้นในเรื่องของเครื่องบินที่ขนส่งสินค้านะ จะประมาณนั้น ต้องดูลำนี้ครับ เป็นคาโก้ โอ้โหพ่นยากันยุงมาแต่ไกลเลย สนามบินนี้ครับมันจะเน้นแนวเรื่องของการขนส่งสินค้ามากกว่าขนส่งผู้โดยสารนะ ถ้าดูจากแมปแล้วนะครับแจ้งให้ทราบด้วยแต่ถ้าเป็น ฝั่งนี้ครับจะเป็นในเรื่องของ อ่า ขนส่งผู้โดยสาร ส่วนสามลำใหญ่ๆเนี้ยจะจะเป็น cargo ครับ ฝั่งนี้จะเป็น cargo ที่อยู่โซนบนนะเหนือกับใต้ครับ และนี่ก็จะอีกเหมือนกันเลย ฝั่งนี้จะเน้น cargo เป็นหลักเลยครับ แต่ว่า ในเรื่องของ gate จอดเครื่องบินแต่ละขนาดครับปลดล็อกยังไม่หมดเลย เหรียญอย่างเยอะประมาณนั้น เหรียญเงินจะได้เมื่อไหร่จะจะได้ก็ต่อเมื่อเครื่องบินลำนั้นครับมันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแล ระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้ครับอย่างเช่นลำนี้ครับเป็นการมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่ม มาจากสนามบินลอนดอนฮีทโรว์ครับ ผู้เล่นมีสนามบินอ่าอยู่ที่อยู่สนามบินลอนดอนฮีทโรว์ครับที่มีเครื่องบิน รุ่นนี้นะเอามา connection ที่ LEJ ผมได้นะ อยากรู้ว่าเครื่องบินรุ่นไหนที่มา LEJ ผมได้ครับเข้าไปที่สัญญาครับ ข้อเสนอการใช้งานอยู่เอ่อ การใช้งานอยู่แตะไปที่การมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่มครับก็เราก็จะทราบละว่าเราอยู่เล่นอยู่สนามบินไหน ถ้าถ้ามีเครื่องบินเอามา connection ที่สนามบิน LEJ ได้มันก็จะแจ้งรายละเอียดตรงนี้ทราบครับ หกสิบนาทีครับสามารถค้นหาได้ใหม่ประมาณนั้น สนามบินนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ ไม่ใหญ่ที่สุดนะเพราะว่าส่วนใหญ่สนามบินนี้ครับจะเน้นในเรื่องของ การขนส่งผู้โดยสารมากกว่า ขนส่งสินค้าผู้ขนส่งสินค้ามากกว่าครับลำนี้ได้รางวัลละรางวัลอยู่ตรงไหนครับจะได้ก็ต่อเมื่อเครื่องบินลำนั้นมันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแลระบบ สัญญาเขาควบคุมเอาไว้ครับ ทุกสนามบินจะเป็นแบบนี้นะ แจ้งให้กับผู้เล่นได้รับทราบด้วยนะครับ ที่เห็นลายสก๊อตแบบนี้ครับจะเป็นสายการบินคอนดอร์ครับ ลำนี้ก็รอพันธมิตรตอบกลับครับที่อยู่ลอนดอนฮีทโรว์ ส่งสัญญาไปละ มันจะมีหลายลำครับที่รอพันธมิตรตอบกลับ ต้องเข้าไปต้องไล่ดูก่อน ส่วนลำนี้เหมือนกัน รอพันธมิตรตอบรับสัญญาครับบินครบไปแล้วสิบเที่ยวก็ต้องบินใหม่ครับ ที่อยู่สนามบินวอชิงตันแต่ไม่แน่ใจมันลำใหญ่นี่ไปวอไปลอนดอนฮีทโรว์ไม่ได้เลย ส่วนลำนี้ครับก็ต้องดูแล้วว่าลำนี้มันใช้ทีมจัดการกี่คน ใช้ทีมงานกี่คนก็ต้องดูครับอันนี้ ส่วนลำนี้ครับได้มาจากรางวัลความคืบหน้านะ แต่ไปที่เลเวลครับแต่ไปที่เลเวล ก็ต้องดูตรงด้านบนครับ ส่วนรางวัลพรีเมียมไม่แน่ใจนะว่าแต่ละสนามบินมันใช้เครื่องบินทอง ปลดล็อกจำนวนเท่าไหร่นี่ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนในตะกร้าสีส้มครับเข้ามาดูว่า เอ่อเข้ามาดูครับว่า เครื่องบินเงิน นำมาแลกเครื่องบินทอง ได้ จำนวนเท่าไหร่มันก็จะแจ้งมูลค่าละเครื่องบินเงินนำมาจากไหนเอามาเครื่องบินแต่ละลำแต่ละรุ่นแต่ละขนาดของผู้เล่นแต่ละสนามบินไง คือถ้ามันบินครบตามจำนวนผู้ดูแลระบบสัญญาเขาดูแลมันก็จะได้ตามนั้นเลยแต่ว่าในเรื่องของเหรียญเขียวก็ได้ปกติครับประมาณนั้นนั่นเอง มันจะคนละฝั่งกันมันจะคนละฝั่งกันถ้าดูอีกมุมนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นขนส่ง ขนส่งผู้โดยสารแล้วก็จะมีคาร์โก้ปนอยู่สักสามหลุมสี่หลุมประมาณนั้นครับ แต่อีกโซนนี้ โซนนี้จะเป็นคาร์โก้หมดเลย ส่วนใหญ่จะเน้นผมจะเน้นลำใหญ่มากกว่านะครับ ลำใหญ่มันให้มูลค่าเยอะประมาณนั้น ลำนี้ก็ได้มาจากรางวัลความคืบหน้าเหมือนกัน ไปสนามบินไหนไม่ได้เลย <laughs> นอกจากเอาไปเก็บ เอาไปเก็บเหรียญสนามบินอื่นครับ ลำนี้จะเป็นได้มาจากรางวัลความคืบหน้าครับต้องเก็บเหรียญเองไม่ไม่มั่นใจในสัญญาครับชอบลำใหญ่ <laughs> ลำใหญ่มันให้มูลค่าเยอะนะครับแจ้งให้ทราบด้วยสำหรับผู้เล่นแต่ละสนามบินนะ ลำนี้ก็เสร็จแล้วไป ลำนี้ล่ะ ลำนี้พันธมิตรที่อยู่สนามบิน เอ่อวอชิงตันครับผมเอาไป connection นะ สำหรับลำนี้ ส่วนลำนี้ได้มาจากไหน น่าจะสุ่มได้หรือว่าเข้าไปซื้อที่สนามบินครับ แต่ละสนามบินนะในการการซื้อเครื่องบินต่างๆเนี่ยมันก็แจ้งให้ทราบอยู่แล้วประมาณนั้นครับ ไม่ยากและไม่ง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สัญญาแต่ละประประเภทอะผู้เล่นสามารถสุ่มได้นะว่าได้สัญญาประเภทไหนเข้าไปที่เลเวลครับ ว่าดาวที่หนึ่งเลเวลไหนดาวที่สามเลเวลไหนว่าดาวที่สามเป็นสัญญาระหว่างประเทศนะ ทำไมถึงเน้นลำใหญ่ครับเพราะว่าลำใหญ่มันให้มูลค่าเยอะที่สุด อันนี้บินเสร็จยังครับ อันนี้จะเป็นไทยเอเชียครับทำภารกิจเสร็จครับก็ถอยถอยออกซะประมาณนั้น ฟินแอร์ครับมาจากฟินแลนด์ ส่วนนี้ลำนี้ครับมาจากสิงคโปร์สกูตมาจากสิงคโปร์ครับ หลุมจอดว่างเราต้องเอาลำไหนลงดีครับ ต้องเป็นเครื่องบินที่ลำนี้จะเป็นเครื่องบินผมเองนะที่เอาไป connection ครับลำสีฟ้าลำนี้นะ ที่กำลังจะที่ข้อมูลอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมือเนี่ย อยู่ฝั่งนี้เลย หลุมหลุม type L ว่างละ ต้องหา type L ก่อนสามเก้าว่างครับ Eurowings Eurowings Discovery ครับ ประมาณนี้ มุมมองจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสนามบิน เนี่ย ไปเป็นไปละ จะไปไหนพวกนี้ พร้อมที่จะไป take off ใช่ไหมสำหรับสามลำนี้ <laughs> เป็น type L ถ้าอีกมุมหนึ่งใช่ไหม มันก็จะให้เห็นอีกโซนฝั่ง cargo ครับ โซนฝั่ง cargo มันก็จะอยู่ฝั่งนี้เลย อยู่ฝั่งนี้เลยครับ โซนฝั่ง cargo ขอบคุณด้วยนะครับ กับการติดตามรับชม เห็นแต่หาง เห็นแต่หางครับ แต่แตะโดนไหมไม่โดน
Seven, four, one, taxi
ขอให้ผู้เล่นเพลิดเพลินในการเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ถ้าเล่นแล้วเครียดนี่ก็ให้พักสมองไว้ก่อน บางคนเบื่อนี่ลบเกมทิ้งซะเล่นยากซะเหลือเกินประมาณนั้น มันอยู่อยู่คนละฝั่งกันนะครับ ขึ้นก็คนละฝั่งลงก็คนละฝั่งกัน ฝั่งใครฝั่งมันประมาณนั้นครับ
One, decimal, one.
โผล่มาแล้วครับสำหรับสกูตของสิงคโปร์นี่มาจากฟินแลนด์ครับ ลำนี้ต้องรอดูทีละลำครับ มันพร้อมที่จะไป take off แต่มันรันเวย์มันอยู่ไกลอยู่นะลำนี้ก็รอขึ้นครับ ยืนยันรอขึ้น มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย มันจะขึ้นคนละฝั่งกันขึ้นคนละโซนกันนะครับสำหรับสนามบินนี้เก็บเหรียญยากไหม ถ้าผู้เล่นแต่ละสนามบินรู้จักการจัดการมันก็ไม่ยากนะ สัญญาสัญญาแต่ละประเภทนะประมาณนั้นครับ ขอให้ผู้เล่นทุกคนครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะในการปลดล็อกแต่ละสนามบินครับเมื่อไหร่จะได้ลำใหญ่ประมาณนั้นต้องการลำใหญ่ดูด้วยนะครับว่าแต่ละสนามบิน มันใช้ทีมจัดการกี่คนเครื่องบินแต่ละลำแต่ถ้าลำใหญ่เนี่ยมันยิ่งใช้ทีมจัดการเยอะนะ ต้องพยายามอดอดทนรอครับทำไมถึงปลดล็อกทุกได้ทุกสนามบินขนาดนี้ก็เล่นมานานครับอดทนรอ แต่ละสนามบินมันใช้เวลาในการเล่นนะ แจ้งให้กับผู้เล่นได้รับทราบด้วยนะครับ ฟินแอร์วิ่งข้ามมอเตอร์เวย์ไปแล้วครับ แล้วอยู่ไทยแอร์เวย์ ไทยแอร์เอเชียเอ็ก ถ้า overview overview จะประมาณนี้เลย มันก็จะขึ้นอีกฝั่งนี้ มันก็จะ มันก็จะวิ่ง มันก็จะไปขึ้นฝั่งนี้ครับ ต้องดูก่อน ยากไหม ประมาณนั้นครับ ต้องถามผู้เล่นก่อนว่ายากไหม แต่ละสนามบิน <laughs> ที่เล่นมายากไหม ทำไมถึงเล่นเยอะสนามบินแล้ว control ยังไง ก็แล้วแต่ถ้ามีพันธมิตรเยอะก็แวะไปสนามบินนั้นก็แค่นั้นเอง แต่ว่าหลักๆผมจะประจำการที่วอชิงตันครับ ไม่แน่ใจหลักๆอาจจะอยู่สนามบินนี้ก็ได้ อีกสนามบินหนึ่ง แต่ว่าฮีทโธรครับรู้สึกว่าจะไม่ไหว มันใหญ่เกิน สิ้นปีนี้จะปลดล็อกหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ใหญ่ด้วย <laughs> เป็นสนามบินที่ใหญ่นะ เครื่องบินก็เยอะครับ ประมาณนั้น
Line up two, six, clear for takeoff, one, one, nine.
ขอบคุณด้วยนะครับ กับการติดตามรับชม ลำนี้จะเป็นได้มาจากรางวัลความคืบหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไป connection พันธมิตรสนามบินไหนไปไม่ได้เลย ต้องเอาไป connection ที่สนามบินอื่น เอาไปเก็บเหรียญที่สนามบินอื่นครับ คืออะไรครับ การใช้งานอยู่ไปที่ตรงนี้ครับ ได้รางวัลแล้วใช่ไหม อันนี้จะเป็น เพิ่งจะถอยมาใหม่ครับ ลำเล็กไม่ไม่ค่อยจะมีครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้น L กับ X ครับ เพราะว่า แอล เอ็กซ์ มันจะให้มูลค่าที่ที่เยอะกว่านะ กำไรต่อเที่ยว โดยไปถึงค่าเหรียญเงินค่า เอ็กซ์ พี ด้วยครับ โอ้ ใหญ่เกินสนามบินนี้ เออ เออ ลำนี้จะเป็น cargo ครับ ของผมเองนะ เป็น Type M มุมมองจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสนามบิน โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมคลิปที่ได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่เล่นเล่นเกมนี้นะ บอกว่าช่องนี้ครับ สายฟรีไม่มีเติมแน่นอน ว่าแต่ผู้เล่นนั้นเล่นเวลาไหน เล่นบ่อยไหมประมาณนั้นครับ ว่ารู้จักเกมนี้เมื่อไหร่ ขอบคุณด้วยครับกับการติดตามรับชมขอบคุณครับ